ครับถ้าใครร้องไม่ได้ก็อยู่เป็นกำลังใจแล้วก็ฟังไปพร้อมๆกัน ขาดอยู่ประมาณ 2 ล้านประมาณ 2 ล้านวิวจะครบนะครับ100 ล้านแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีฉลอง100 ล้านวิว แน่นอนนะครับผมถือว่ามันเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดมากๆสำหรับผมในการเป็นศิลปินมาประมาณ 7-8 ปี นะครับวันนี้เพิ่งจะถึงฝันก็ถือว่า มันโคตรคุ้มค่าแล้วล่ะกับการต่อสู้ ที่สุดแสนจะยาวนาน นะครับ ก็ฝากผลงานเพลงนี้ไว้กับน้องๆชาวสระบุรีชาวอำเภอพระพุทธบาทด้วยก็แล้วกันนะครับผมใครร้องได้ช่วยกันร้องเราจะทิ้งท้ายคอนเสิร์ตนี้ไปพร้อมๆกัน กับผลงานเพลงนี้นะครับ ขอโอกาสแค่สิดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้เจ้าหู ไว้เด้อ รักสระบุรีนะครับ พระพุทธบาท ไผว่าโง่ ไผว่าบ่เจียมตัวก็สร้าง ถึงความแตกต่างของอายกับนางคือฟ้า กับเหว ถึงเจ้าบ่สนสักนิดที่ผ่านมา สิบ่เอิ้นมันว่าลมเหลวเจ้าสิมองว่าดีหรือเลวก็รู้สึกว่าดีต่อใจ ขอโอกาสแค่สิดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้เจ้า ไว้เด้อ นั่นแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขเรื่องดีเรื่องเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกเท่านั้น ก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าพวกเราทำอะไรที่มัน เกินเลยไปบ้างก็ขอโทษขออภัยด้วยอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วมีรอยยิ้ม นะครับสิ่งไหนที่ดีแล้วเก็บกลับไปเอาไว้คิดถึงพวกเรานะครับสิ่งไหนไม่ดีโยนกลับไปครับพวกเราจะเก็บกลับไปปรับปรุงแล้วก็เอาไว้แก้ไข แล้วหวังว่าเราจะได้พบกันใหม่ในครั้งหน้า รักสระบุรีนะครับ ก็ขอแค่โอกาสได้ดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้เจ้าฮู้ในเด้อ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยนะ สุดแค่เจียมจิตก็พร้อมคือขอแค่ได้บอกคำนั้น เจ็บกี่ครั้งก็ยังยืนยันทุกสิ่งที่ทำ มันแปล ว่ารัก เจ็บกี่ครั้ง ก็ยังยืนยัน ทุกสิ่งที่ทำ มันแปล ว่ารัก ส่งเสียงปรบมือให้พี่ตรีหน่อยครับผม ขอบคุณครับผมแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ฝากพี่ตี แล้วก็ทีมงานแล้วก็อาจารย์นักดนตรีจากออนซอนแบนด์โคราชไว้ด้วยก็แล้วกัน สวัสดีครับ